วัสดีครับ พบกับผม จ๊ะเสือใบ กับรายการ เช้านี้ที่บางบัวกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้เรามี ข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ การขับรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นดอย อินทนนท์ซึ่งก็มีคนออกมาเตือนว่าการขับรถมอเตอร์ไซค์เกียร์ออโต้ขึ้นดอยอินทนนท์นั้น อันตรายอย่างยิ่งอย่าหาทำเลยทีเดียว ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากผู้จัดการ สามร้อยหกสิบ องศามาณโอกาสนี้ครับ กับคอลัมน์ที่ว่า อย่าหาทำ ขี่มอเตอร์ไซค์เกียร์ออโต้เที่ยวดอยอินทนนท์ เส้นทางสูงชันเบรกไหม้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย จากเชียงใหม่ครับ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เตือนนักท่องเที่ยวงดเว้นหรือหลีกเลี่ยงการขับขี่รถจักรยานยนต์เกียร์ออโต้ เข้าท่องเที่ยวในพื้นที่เพื่อความปลอดภัย หลังพบเกิดอุบัติเหตุถี่ยิบ เนื่องจากเบรกไหม้ชี้อาจไม่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ที่เป็นเส้นทางสูงชันขึ้นลงดอยต้องใช้เบรกเพื่อช่วยชะลอความเร็วอยู่ตลอด วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเกรียงไกรชัยพิเศษหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าในช่วงนี้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติยังคงเดินทางเข้าท่องเที่ยวในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อย่างต่อเนื่องเพื่อชื่นชมธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์และงดงามพร้อมทั้งสัมผัสอากาศหนาวเย็น ซึ่งในแต่ละวันมีจำนวนนักท่องเที่ยวหลายพันคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงวันหยุดที่จำนวนนักท่องเที่ยวจะเพิ่มขึ้นมากเป็นพิเศษจนบางวันมีจำนวนมากเป็นหมื่นคนและปริมาณรถหนาแน่น อย่างเช่นในช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาซึ่งทางอุทยานได้มีการวางมาตรการพร้อมจัดกำลังเจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวเป็นอย่างดี ส่งผลทำให้ภาพรวมทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยเฉพาะการให้เจ้าหน้าที่ประจำด่านสองคอยให้คำแนะนำและกำชับนักท่องเที่ยวที่ขับขี่รถท่องเที่ยวด้วยตัวเองให้ขับขี่ด้วยความระมัดระวังและใช้เกียร์ต่ำเนื่องจากเป็นเส้นทางสูงชันขึ้นลงดอย ส่งผลทำให้ในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาแม้จะมีปริมาณยานพาหนะของนักท่องเที่ยว จำนวนมาก แต่จะเห็นได้ว่าไม่มีอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถยนต์เกิดขึ้นเลย อย่างไรก็ตาม หัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ยอมรับว่า เวลานี้ยังมีความเป็นห่วงกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวที่ขับขี่รถจักรยานยนต์เกียร์ออโต้เข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ เนื่องจากพบว่าตลอดช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งสาเหตุนอกจากการที่นักท่องเที่ยวไม่คุ้นเคยกับรถและไม่มีความชำนาญการขับขี่เส้นทางขึ้นลงดอยสูงชันแล้ว เพราะส่วนใหญ่เป็นการเช่ารถขับขี่ท่องเที่ยว ขณะเดียวกันพบว่าสาเหตุสำคัญยังมาจากการที่รถเกิดปัญหาระบบเบรกขัดข้องในช่วงขับขี่ลงดอย เพราะมีการใช้งานเบรกเกือบตลอดเวลาเพื่อช่วยชะลอความเร็ว เนื่องจากไม่สามารถใช้เกียร์ต่ำช่วยชะลอความเร็วได้เหมือนรถเกียร์ธรรมดา ทำให้เบรกไหม้และไม่สามารถควบคุมรถได้จนเกิดอุบัติเหตุ ดังนั้นอยากแจ้งเตือนและแนะนำนักท่องเที่ยวว่าหากเป็นไปได้ควรหลีกเลี่ยงหรืองดเว้นการใช้รถจักรยานยนต์ เกียร์ออโต้ในการขับขี่เข้าท่องเที่ยวในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากไม่มีความชำนาญในการขับขี่ พร้อมกันนี้อยากขอความร่วมมือให้ผู้บริการรถเช่าช่วยให้คำแนะนำแก่นักท่องเที่ยวที่จะเช่ารถขับขี่ท่องเที่ยวด้วยเพื่อความปลอดภัย ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากผู้จัดการ สามร้อยหกสิบ องศา มาณโอกาสนี้ครับ พระเจ้าคุ้มครองครับ ผมจะเสือใบรายการเช้านี้ที่บางบัวและ JNTV ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่เมื่อชาติต้องการสำหรับวันนี้สวัสดีครับ